เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่สอง โภชนปฏิสังยุต ข้อ ยี่สิบห้า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ฉันดังซูดซูด ดังซูดซูดเป็นอย่างไร รู้จักต้มยำโฮกอือไหม เขาเรียกชื่อตามเสียงซูดละ บางคนแทนที่จะตักน้ำแกงซดเงียบๆ ไม่เอา เขาบอกว่าไม่แซ่บ ต้องออกเสียงซดโฮกหรือซูดด้วย คือสูดเอาลมปนเข้าไปด้วย ขึ้นอยู่ว่าลมปนเข้ามากหรือน้อย ถ้าน้อยก็ซูด ถ้ามากก็โฮก เสียงพวกนี้ไม่น่าฟัง บ่งบอกอาการมูมมาม ไปแก้ไขเสีย อย่าให้มันมีเสียง โดยเฉพาะเวลากินของที่เป็นเส้นๆ ถ้าเผอิญคนที่ทำกับข้าวไม่ได้ตัดให้สั้นๆ เราก็ใช้ช้อนใช้ส้อมของเราตัดเอง ถ้าตัดไม่ขาดก็ม้วนๆพันๆ ป้อนเข้าปาก อย่ายกใส่ปากแล้วสูดดึง ปลายเส้นจะสะบัด ถูกแก้มถูกคางเลอะเทอะ ไม่ดี ดีไม่ดีสะบัดเอาน้ำแกงไปถูกคนข้างๆเข้าอีก หมดท่าเลย อย่างไรก็ตาม เป็นประเพณีของคนญี่ปุ่นทั้งประเทศ เวลากินอาหารเส้นๆ เขานิยมสูดดังซูดซูด ถ้าไม่ดังแสดงว่าอาหารไม่อร่อย แม่ครัวถ้าไม่ได้ยินเสียงซูดซูดจะเสียใจมาก ก็ให้ถือหลักเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามก็แล้วกัน หรือไม่อย่างนั้นก็ปรับให้พอสมควร ข้อ ยี่สิบหก ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ฉันเลียมือ เวลาข้าวติดมือติดช้อน อย่าไปเลียนะ ทำอย่างหลวงพ่อว่า เอาน้ำแกงกลั้วสักนิดก็หมดปัญหา ข้อ ยี่สิบเจ็ด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ฉันขอดบาตร บางคนเวลากินข้าวได้ยินเสียงขอดจานแกรกแกรกเหมือนจานจะทะลุ ขอดข้าวต้องขอดให้เป็น คือขณะที่จับช้อนขูดจานข้าว อย่าให้ปลายช้อนกดลง เพราะจะทำให้เกิดเสียงดัง ถ้าใช้ข้างช้อนขอดแรงเท่าไหร่ก็ไม่ดัง ไปดูแก้ไขเสีย อย่าให้เขามาติได้นะว่า ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย กินข้าวเสียงดังยังกระรบกัน ข้อ ยี่สิบแปด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักฉันไม่เลียริมฝีปาก ปากเปรอะเพราะตักข้าวคำใหญ่ หรือกับข้าวเป็นน้ำมันมาก ต้องหาผ้าเช็ดหน้า หรือกระดาษเช็ดหน้าเช็ดปากติดตัวไว้ อย่าใช้ลิ้นเลียริมฝีปาก แม้แต่เอามือเช็ดก็ไม่ควร บางคนติดนิสัยเลียริมฝีปากทั้งขณะพูดและขณะกิน เป็นกิริยาไม่น่าดู ต้องแก้ไขให้ได้